ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะหรือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ พฤษภวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมหนูถือเป็นพฤษภตามโหราศาสตร์สากลนะมีชาวกระทิงบ้างไหมมีชาวพฤษภบ้างไหมคะดูซิ มีพฤษภบ้างไหมคะ ชาวพฤษภมีไหมไม่มีพฤษภเลยเหรอไม่มีอาจารย์ข้ามนะไม่พูดอย่างนั้นนะพฤษภเอามีโอเคมีน้องเฟิร์นน้องใบเตยพฤษภน้องพฤษภเยอะเหมือนกันนะน้องบูน น้องมะฝีอะไรเนี่ยอ๋อมีค่ะอาจารย์ว่าเป็นฝีแล้วมาบอกอาจารย์อีกราศีเมถุนค่ะเมถุนยังไม่ถึงอะลูกน้องเซลแอนนาอาจารย์ไล่ไปตามแต่ละราศีนะลูกรอก่อนนะคะไปหาขนมมานั่งกินรอนะลูกเลื่อนมาเจอพอดีใช่ไหมไม่ใช่ความบังเอิญค่ะ no coincidences in the world ลูกน้องอะไรน้องบุญบอกว่าเริ่มมาเจอเนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญค่ะถ้าอาจารย์พูดถึงราศีหนูหนูมาเจอพอดีเป๊ะจักรวาลกำลังส่งหนูมาให้อาจารย์สะกิดอะไรบางอย่างแล้วก็หนูอาจจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องตัวเองที่กำลังวิตกกังวลกำลังคิดเยอะกำลังหาคำตอบอยู่ณตอนนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังค่ะ pay attention นะอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย อ่ะต่อไปชาวราศีพฤษภกระทิงราศีธาตุดินพลังงานของธาตุดินดาวศุกร์เป็นดาวเจ้ารักหนูนะฮะตอนนี้ดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนสิบสองของชาวพฤษภตอนนี้เหมือนกับพลังงานของตัวหนูเนี่ยตัวเองไปอยู่มุมอับที่สุดในสิบสองเรือนชะตาของตัวเองอ่ะลูกชาวพฤษภ จนกว่าดาวศุกร์จะโคจรย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภณวันที่เดี๋ยวนะฮะดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภโอ้เดือนหน้านู่นมีนานู่นค่ะ แป๊บหนึ่ง ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเอาไม่ย้ายอีก กว่าดาวศุกร์จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภก็นู่นแป๊บหนึ่งนะคะอาจารย์คำนวณก่อนลืมคำนวณมา เจ็ดมิถุนายนชาวพฤษภอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยหน่อยที่มีปัญหาหน่อยอาจารย์พูดเลยนะ สองสาม เดือนนี้ดาวศุกร์ของหนูมันอยู่ในเรือนที่ สิบสอง เห็นไหมคะแล้วเดี๋ยวมันดาวเจ้ารักหนูจะโคจรถอยหลังอีกตั้งแต่วันที่ สองมีนาคมถึงสิบสองเมษายนนี้พฤษภอาจารย์ว่าเดี๋ยวเหนื่อยเนาะ หนูต้องต้องอย่าไปซีเรียสจริงจังเยอะเกินอ่ะหลายคนนะวัตถุนิยมนะคะเห็นแก่วัตถุมากเกินไปพฤษภต้องเข้าหาทางจิตวิญญาณบ้างถึงจะเป็นบวกนะตอนนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยาวดาวศุกร์ดาวเป็นดาวการเงินเป็นดาวความรักความสัมพันธ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเสน่ห์ของตัวหนูพอมันอยู่เรือนสิบสองเนี่ยมันก็จะเป็นลบอ่ะมันจะไม่ส่ง energy ยกเว้นพฤษภที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสีเทาๆนะฮะทำสีเทาทำอะไรที่เป็นเรื่องของงานเบื้องหลังงานทางการแพทย์นะฮะเกี่ยวข้องกับสีเทาอันนี้ถือว่าเป็นบวกมากเลยพฤษภหลายคนที่มีความรักความสัมพันธ์แบบคบซ้อนรักซ้อนซ่อนเงื่อนมือที่สามอยู่อาจารย์พูดเลยนะเดี๋ยวความลับมันจะแดงนะฮะตั้งแต่สองมีนาคมนี้จนถึงสิบสองเมษายนดาวเจ้ารักหนูโคจรถอยหลังในเรือนที่สิบสองอะไรที่เป็นความลับลับร้ายร้ายปิดบังซ่อนเร้นพฤษภจะเป็นราศีแรกที่สิ่งเหล่านี้จะโดนกระจ่างจะโดนจับติดจะโป๊ะแตกรถไฟจะชนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอยู่นะตอนนี้ก็ไปทำการสับรางสถานีดีๆแล้วกันนะลูกมันจะเกิดปัญหาได้เลย ชาวพฤษภหลายคนเจอในเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของแฟนตัวเองความรักคู่รักตัวเองที่ป่วยเจ็บป่วยหรือตัวเราเองนั่นแหละเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับเรื่องของอาการเจ็บป่วยติดเชื้อง่ายเป็นมานะคะแล้วก็จะเป็นอีกในเดือนสองเดือนหลังจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันคือช่วงเวลาที่พฤษภต้องดูแลเยียวยาใจตัวเองแค่นั้นเองแล้วอย่าดื้อมากตัวหนูขี้ดื้อนะพฤษภดื้อดื้อด้านเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะพูดอะไรไปคาคาครับครับแต่ไม่ทำตามหรอกบางทีอย่าดื้อดื้อเงียบนะพฤษภเป็นราศีการเงินแล้วเจ้าดาวพฤหัสของตัวหนูเนี่ยมันเดินหน้าในเรือนการเงินแล้วอาจารย์ว่าตั้งแต่วันเมื่อวานที่ผ่านมาสี่กุมภาพันธ์นะฮะยาวๆยังคงเป็นบวกในเรื่องของการทำมาหาเงินการสร้างรายได้อยู่แม้ว่าจะเป็นมุมอับในชีวิตที่ดาวเจ้ารักอยู่ก็ตามแต่เรื่องของเม็ดเงินยังคงได้มาอยู่ใครที่เฝ้ารอคอยเงินก้อนอะไรบางอย่างนะฮะเงินก้อนเงินที่รอคอยเงินตกเบิกหรือเรื่องของโชคลาภก็ตามมีเกณฑ์การได้มาทำไมอาจารย์บอกว่าดวงไม่ค่อยดีแต่โชคลาภได้มาล่ะดาวเจ้ารักอยู่เรือนสิบสองอาจารย์บอกว่าสีเทามันขึ้นสีเทาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้การเสี่ยงพวกนี้ก็สีเทาเงินปันผลหุ้นดอกเบี้ยสีเทาทั้งหมดค่ะนะฮะเป็นสีเทาทั้งหมดแล้วเจ้าดาวพฤหัสเดินหน้าในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นพฤษภหลายๆคนจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นการขุดเส้นทางการไหลของเงินเพิ่มขึ้นได้ด้วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าดีค่ะถือว่าดีนะฮะทีนี้พอปลายเดือนกุมภาพันธ์มันเกิดสุริยคราสนะการเริ่มต้นใหม่ solar eclipse ในเรือนสิบสองอาจารย์จะบอกว่าหกเดือนหลังจากนี้ชาวพฤษภจะเกี่ยวข้องกับเรื่องภายในใจตัวเองอะเหมือนปมจากอดีตต่างๆจะถูกขุดขึ้นมานะฮะแต่คนที่ไม่เคยทำกรรมไม่เคยทำกรรมไม่ดีมาเลยคือทำแต่กรรมดีมาตลอด อะไรอะเขามาส่งอะไรนี่ดูดิ ส่งน้ำเหรอให้คนยกตั้งหน้าบ้านก่อนก็ได้ คนที่ทำกรรมดีมาตลอดนี่คือช่วงเวลาการตอบแทนกรรมดีของชาวพฤษภแล้วนะคะหนูเทรดทองค่ะขอให้โชคดีบวกมากเลยค่ะเป็นบวกทีนี้เรือนการเทรดทองของชาวพฤษภเรือนที่แปดดาวเจ้าเรือนคืออะไรดาวพฤหัสอาจารย์บอกไปแล้วพฤหัสเดินหน้าแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเทรดการเล่นหุ้นการเทรดคริปโตการเทรดทองคำการลงทุนนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยตรงงานธนาคารงานบัญชีขายประกันนะคนขายประกันบริษัทบริหารความเสี่ยงเลิศเลอค่ะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปถือเป็นบวกค่ะถือเป็นบวกคือได้เงินคือได้เงินมาเยอะจากเรื่องตรงนั้นนะฮะมีคนถามอาจารย์บอกว่าอะไรนะมีในคลิปอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าดวงไม่ดีแต่บอกว่าการเงินจะดีอ๋อดวงการงานไม่ดีแต่การเงินจะดีเอ๊ะงงเขาบอกงี้นะอาจารย์เลยบอกว่ามันต้องแยกส่วนกันนะลูกงานกับเงินมันคนละเรื่องบางคนการงานไม่ดีคือหัวหน้ามีปัญหาไงปิดจบโปรเจกต์ไม่ได้แต่เงินก็คือเงินเดือนยังคงได้หรือได้โบนัสนั่นเองอันนี้ก็คือดีหรือหลายคนทำอาชีพธุรกิจของตัวเองใช่ไหมคะการงานไม่ดีอย่างเช่นเขาขายค้าขายไม่ค่อยได้ลูกค้าน้อยแต่การเงินดีอยู่ๆสามีเขาอุปถัมภ์ด้านการเงินอันนี้ก็เป็นเรื่องเห็นไหมมันเป็นเรื่องที่คนละเรื่องกันอย่ามาเกี่ยวกันนะฮะ เรื่องการงานการศึกษาเป็นไงบ้างคะอาจารย์ทีนี้เรื่องของการศึกษาดาว การงานเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามพฤษภ เรือนการงานคือเรือนราศีกุม เรือนการศึกษาของหนูอังคารอยากรู้อะไรล่ะคือการศึกษาจะไม่มีปัญหาค่ะยังถือเป็นบวกยังไปได้นะคะแต่การงาน <coughs> การงานของหนูเนี่ยเนื่องจากดาวเจ้าการงานมันเดินหน้าแล้วชาวพฤษภการงานก็มีเกณฑ์การเป็นบวกเรียบร้อยนะไปข้างหน้าตอนนี้นะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพียงแต่ตัวเองอะค่ะจะมีปัญหากับตัวเองอาจารย์ว่าหลายคนตีอยู่ความคิดตัวเองเนาะพฤษภหลายคนจะทำตัวเป็นเหมือนวัวกระทิงที่นอนแช่ปักโคลนนะตอนนี้ขี้เกียจไปเลยก็มีนะไม่สู้เลยก็มีทั้งที่เราเป็นคนสู้หนูเป็น fixed sign หนูเป็นราศีที่ทำจนแล้วเสร็จแล้วกระทิงเนี่ยคืออึดถึกทนสู้มากแต่ energy ที่ผ่านมามันทำให้เรา down นะเหมือนไม่ค่อยสู้อยากนอนแช่ปักโคลนเฉยๆพอใจกับเงินแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะจนมีปัญหาเกิดขึ้นน้องยุ้ยบอกทำงานค้าขายค้าขายเป็นบวกนะลูก แต่จะเป็นบวกยิ่งขึ้นต้องรออังคารออกก่อนจากเรือนกรกฎนะฮะอังคารโคจรถอยหลังในเรือนค้าขายหนูอยู่ก็คือยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปแล้วงานการค้าของหนูก็จะเป็นบวกมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองนะฮะอืมชาวพฤษภหลายคนตอนนี้ดาวการงานอยู่ในเรือนตัวเองนะการงานคือดีค่ะการงานคือดี lunar eclipse หนึ่งเดี๋ยวนะ หนึ่งสอง lunar บางทีขี้เกียจเฉยๆนั่นก็เป็นอย่างนั้นนะลูกพฤษภอะอาจารย์พูดถูกค่ะช่วงนี้หนูดวงไม่ค่อยดีเจอแต่เรื่องแต่เงินก็เข้ามาตลอดนะคะก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะลูกมันเป็นอย่างนั้นล่ะคือ บางที บางทีพลังงานเรื่องนึงเกิดแต่เรื่องนึงมันไม่มีใครหรอกลูกที่มันจะที่มันจะตุยทุกเรื่องไม่มีทางนะคะมันจะ balance กันไปมนุษย์ไม่งั้นมนุษย์ตุยแน่นอน เปิดโรงเรียนสอนศิลปะค่ะทีนี้คนที่เปิดเหมือนหนูทำธุรกิจตัวเองใช่ไหมน้องมาจิทำธุรกิจตัวเองพอเปิดโรงเรียนสอนศิลปะดาวศุกร์ดาวเจ้ารักหนูและเกี่ยวข้องกับศิลปะโรงเรียนสอนศิลปะเนี่ยนะอาจารย์ดูสิ ดีค่ะไม่มีปัญหาค่ะ ยังถือว่าไปข้างหน้าได้ยังเป็นบวกได้อยู่อาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดาวดาวหน่อยนะลูกเพราะว่าดาวศุกร์มันเป็นดาวเอ่อเอ่อเอ่อไม่ใช่สิต้องเป็นดาวพุธดาวการเงินหนูอะ ถ้ามันจะดาวหน่อยนะเอ่อหนูที่เปิดเรียนสอนศิลปะนะสิบห้ามีนาจนถึงเจ็ดเมษายนสิบห้ามีนาถึงเจ็ดเมษาช่วงนั้นพลังงานของดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินเป็นเรือนเงินสดของตัวหนูมัน retrograde มันโคจรถอยหลังส่งผลเป็นลบกับหนูได้ด้วย โรงเรียนศิลปะเข้ากับดวงมากค่ะอะไรนะ
เจ้ารักเป็นวีนัสใช่ไหม
เจ้ารักเป็นวีนัสใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องน้องกิฟและเจ้ารักหนูเป็นนอกจากศิลปะแล้วลูกหนูต้องทำศิลปะของหนูให้เกี่ยวข้องกับดินนะอาจารย์พูดเลยศิลปะหนูทำได้สองอย่างไม่เกี่ยวข้องกับดินหรือก็น้ำก็ดีเพราะว่าหนูเป็นพฤษภราศีตรงข้ามคือกรกฎคือพิจิกเพราะฉะนั้นหนูต้องทำศิลปะที่เป็นดินงานปั้นดินนะทำเกี่ยวกับดินนะหรือทำเกี่ยวกับน้ำไปเลยศิลปะกับผืนน้ำอะไรเงี้ยคือดีค่ะ นายหน้าขายที่ดินดีไหมคะพลังงานของเรือนที่สี่อ่ะดูค่ะ อันนี้ก็ถามถูกจุดนะคะ หนูต้องช่วยกันถามอาจารย์แบบนี้จะถูกต้องแล้วลูก ในเรือนที่สี่หนูดูสิอาจารย์เขียนไว้ว่าโซน lunar eclipse เห็นไหมคะ คนที่ทำเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน property real estate ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภท หรือทำค้าขายของที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับครัวเรือนนะฮะมันจะเกิด lunar eclipse คือจันทรุปราคาจันทคราสวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ แล้วบวกไป หก เดือน แต่ energy ของมันจะส่งผลกับชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์แล้วลูก แสดงว่าหนูมีเกณฑ์การปิดจบอะไรบางอย่างได้นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องบวกนะอาจารย์ว่านะคนทำเกี่ยวกับที่ดินไม่ใช่เรื่องบวกนะคะลูน่าหมายถึงการจบการตุยการเลิกกันการหย่าร้างการการแยกออกจากกันถ้ามีครอบครัวแล้วก็มีเกณฑ์เหมือนที่อาจารย์บอกหรือบางคนโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะฮะเกณฑ์การจะขายบ้านขายที่ดินได้ต้องเกิดสุริยคราสไม่ใช่จันทคราสจันทคราสเกิดขึ้นหมายถึงอาจจะมีปัญหาคาราคาซังเกิดขึ้นได้ค่ะน้องอะไรเนี่ยเมื่อกี้ถามอาจารย์น้องชิสาเซฟเฮาส์อะ ระวังหน่อยแล้วกันนะคะระวังหน่อยแล้วกันทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพื้นดวงหนูด้วยล่ะว่าพื้นดวงหนูพลังงานในเรือนสี่เป็นอะไร อืมนะ คนที่เรารักที่เพิ่งจำใจจากไปจะวนกลับมาไหมคะถ้าหนูเป็นราศีเมษอ่ะเขากลับมาแน่แต่ตัวหนูอ่ะดาวศุกร์ของหนูเป็นดาวเจ้ารัก การกลับมาหรือไม่ของเขาขึ้นอยู่กับหนูด้วยอาจารย์ว่าตัวหนูเองนี่แหละจะเอาตัวเองกลับไปหาเขาก่อนเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้ารักเราพอศุกร์มันถอยหลังเรานั่นแหละพร้อมจะเดินกลับไปหาเขาก่อนก็ลองละวางอัตตาดูไหมลูกละวางอัตตาอีโก้ละวางตัวตนลงแล้วลองกลับเข้าไปสมานฉันท์ความสัมพันธ์ดูสักครั้งสิแล้วถ้าหนูกลับไปในช่วงนี้นะสองมีนาถึงสิบสองเมษายนนะมีเกณฑ์การเป็นบวกยิ่งถ้าคนที่หนูคบด้วยคนเก่าหนูเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกยิ่งเลิศเลออลังการกับดวงหนูนะคะขายน้ำหอมได้ไหมพฤษภทำได้ลูกพฤษภนะทำได้หมดเลยค่ะน้ำหอมเครื่องหอมของที่เป็นความงามเกี่ยวข้องกับศิลปะความงามเกี่ยวข้องกับการเงินวัตถุพฤษภปกติวัตถุนิยมอยู่แล้วอะไรที่เป็นพวกวัตถุนิยมคือดีมาก น้ำหอมคนที่จะมีเกณฑ์น้ำหอมขึ้นไปอีกยิ่งถ้าในพื้นดวงหนูนะมันมีดาวจันทร์มีอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนที่สองยิ่งส่งผลดีมากเลยต่อคนขายน้ำหอมมาลูก หนูจะซื้อรถใหม่ซื้อเพิ่มอีกคันได้ช่วงไหนคะถ้าเงินหนูพร้อมเต็มที่เลยลูกไม่มีปัญหาเลยถ้าเงินในกระเป๋าหนูพร้อมเครดิตหนูได้ธนาคารอนุมัติหนูซื้อเลยค่ะหนูซื้อค่ะทีนี้ถามว่าช่วงไหนดีไม่ดีช่วงที่หนูเงินพร้อมดีที่สุดถ้าเราประเมินสถานการณ์แล้วนะฮะว่าการเงินเราไม่ดีก็อย่าไปซื้อเนี่ยอาจารย์พูดจริงๆแต่ถ้าถามทางโหราศาสตร์ว่าช่วงไหนในเรือนที่สามของหนูอังคารยังคงอยู่ลองอังคารเดินหน้าก่อนไหมคะ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปแล้วก็ถือว่าเป็นบวกมากขึ้นนะดวงความรักดีไหมคะ ความรักอาจารย์บอกไปแล้วนะหนูตอนนี้ดาวดาวความรักตัวความรักนะมีเกณฑ์การย้อนกลับถ้าเกิดมีปัญหาอยู่นะคะส่วนคนที่มีความคาดหวังว่าจะเจอความรักความสัมพันธ์ไหมอาจารย์จะสามารถเจอได้ไหมหนูต้องรอให้ดาวศุกร์โคจรเข้าราศีพฤษภก่อนซึ่งอยู่ที่มิถุนายนนู่น ยังความรักใหม่ยังยังไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วความรักเก่าอีกพวกคู่จรอีกใดๆอีกก็มีเกณฑ์การจบนะด้วยพลังงานของสุริยคราส lunar eclipse จันทคราสเนี่ย หนูทักก่อนง้อเขาเฉยเลยก็นั่นไงก็เฟิร์นก็อาจารย์บอกแล้วไง energy หนูจะเป็นอย่างนี้ไงนะคะหย่ากับสามีมาสองเดือนแต่ยังอยู่ด้วยกันจะกลับมาดีไหมคะหรือไปดีกว่าจริงๆแล้วการที่อยู่อยู่ต่อหรือไปดีกว่าอาจารย์อยากให้หนูตั้งต้นคิดแบบนี้ ถ้าคนที่มันหย่ากันแล้วจะเอาทำไมอีกลูกหนูใช้ iPhone สิบหก แล้วจะกลับไปใช้ Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ทำไม คิดแค่นั้น หนูทำไมไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจอสิ่งที่ดีกว่าหนูน้ำพริกถ้วยเก่าอีบางคนบอกว่าอร่อยแต่อาจารย์มองมันขึ้นราค่ะ เคลี้ยงมันทิ้งโยนมันทิ้งทางช่องหน้าต่างแล้วไปหาน้ำพริกถ้วยใหม่กินส้มโอไม่มีประโยชน์ลูกไม่ต้องกลับไปค่ะอย่าแล้วก็แล้วไปสิเออหาใหม่ แล้ว energy หนูเดี๋ยวก็จะเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยู่ดีนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะน้องแอมมิกเจพฤษภทำงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆดีไหมครับ ถ้าหนูเนี่ยถ้าหนูเนี่ยปรารถนาจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศต้องดูว่าพลังงานพื้นดวงหนูในเรือนที่เก้าในเรือนเก้าตรงนี้ต้องมีดาวพฤหัสมีดาวจันทร์ ไปสถิตหรือดาวศุกร์คือดาวเจ้ารักไปสถิตมันถึงจะตอบได้ชัดเจนลูกน้องมาลีไม่งั้นอาจารย์ก็ตอบไม่ได้ว่าว่าตัวหนูทำแล้วดีไหมแต่พฤษภไม่ใช่ราศีการต่างประเทศนะฮะแต่ถ้าหนูเป็นลัคนาราศีธนูเลยแล้วถามอาจารย์เรื่องนี้อาจารย์ตอบเลยว่าดีเลิศเลอสุดๆเออนะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงหนูลูก